เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณษาสุวรรณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/12 เลขที่ 14 ค่ะ หัวข้อที่สืบค้นในวันนี้นะคะ โรคไต เรื่องโรคไต แหล่งที่สืบค้นชื่อเว็บไซต์ www.nephrothai.org ผู้แต่งนายแพทย์ทวีสิริวงศ์และนายแพทย์อุดมไกรฤกษ์ชัย ชื่อหนังสือโรคไตสำหรับประชาชน แหล่งเรียนรู้ที่ 1 จาก www.pharam9.com บนออนไลน์นะคะ ค้นหาเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ผู้แต่งนายแพทย์น็อตเตชะวรรณวรรณา นายแพทย์วิรุธมาจากเนื้อหาที่ได้นะคะ โรคไตในแต่ละประเภทมีลักษณะแตกต่างกัน โดยอาการไตวายเรื้อรังค่อนข้างที่จะซ่อนเร้น ค่อยๆกำเริบจนผู้ป่วยไม่สามารถรู้สึกตัวหรือมีอาการ บางครั้งอาจแฝงมากับโรคอื่นๆอย่างลับๆ บางทีตรวจพบโดยบังเอิญจากการตรวจปัสสาวะหรือตรวจเลือด จึงทำให้ผู้ป่วยจำนวนมากไม่รู้ว่าเป็นโรคไต แต่พอรู้กว่าจะไปพบแพทย์ก็สายเกินไปแล้ว เพราะโรคไตของผู้ป่วยเสียหายมากเกินความสามารถที่แพทย์จะรักษาให้หายเป็นปกติได้ค่ะ แหล่งเรียนรู้ที่ 2 จาก
เรียนคุณครูที่เคารพ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนาภา สอนสุนทรเลขที่ 10 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/12วันนี้จะมาพูดในเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องโลมาค่ะ
www.ram.hosp.co.th บนออนไลน์นะคะ ค้นหาเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ผู้แต่ง ธานินทร์สิริมงคลรัตน์
หัวข้อที่ 10 โลมา
วรางคณา พิชัยวงศ์
เรื่องค่ะ
ศิโรจน์คุณาภรณ์ไพโรจน์ เนื้อหาที่ได้นะคะ โรคไตไม่ได้เกิดจากการทานอาหารที่มีโซเดียมสูงเพียงอย่างเดียว
เรียนคุณครูที่เคารพ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชนาภาสอนสุนทร
สามารถเกิดได้หลายสาเหตุ เช่นพันธุกรรม
เลขที่ 10 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/12 วันนี้จะมาพูดเรื่องหัวข้อที่ 10 คนเรื่องโลมาค่ะ
การมีภาวะ ไตผิดปกติ ไม่สมบูรณ์ตั้งแต่กำเนิด คนที่มีโรคประจำตัวที่มีผลกระทบต่อไต การทานอาหารรสจัดและอาหารแปรรูปอย่างสม่ำเสมอ
หัวข้อที่ 10 เรื่อง
การดื่มน้ำน้อยเกินไป หรือการดื่มน้ำไม่สัมพันธ์กับน้ำหนักตัว ตรวจพบนิ่วในไต หรือในระบบทางเดินปัสสาวะ ผู้ป่วยโรคไตในระยะแรกจะไม่แสดงอาการจึงทำให้เสียโอกาสในการรักษาตั้งแต่เริ่ม ในการตรวจในขออภัยค่ะ ในการตรวจสุขภาพจึงสำคัญต่อทุกช่วงวัย แหล่งเรียนรู้ที่ 3 นะคะ www.pharam9.com บนออนไลน์ ค้นหาเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ผู้แต่ง แพทย์หญิงชโลธร แต้ศิลปาสาธิต เนื้อหาที่ได้นะคะ คนไทยป่วยเป็นโรคไตเรื้อรังจำนวนมาก และกว่าจะรู้ตัวก็อยู่ในระยะสุดท้ายแล้ว การฟอกไตก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงและซับซ้อน จึงได้รวบรวมวิธีป้องกันและชะลอความเสื่อมของไต หรือควบคุมอาหาร รักษาสุขภาพ ควบคุมอาการโรคไตร่วมให้เป็นปกติ ออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพที่แข็งแรง ระมัดระวังในการใช้ยามากขึ้น งดสูบบุหรี่ถาวร โรคไตมีผลเสียหลายด้านต่อสุขภาพ จึงควรใส่ใจดูแล ร่างกาย หมั่นเข้ารับการตรวจร่างกายประจำปี สรุปเนื้อหานะคะ โรคไตในระยะแรกคนส่วนใหญ่จะไม่ทราบ ไม่มีความรู้สึกตัว ไม่มีอาการ คนส่วนใหญ่จึงเป็นโรคไตในระยะสุดท้ายมากค่ะ แต่ในการฟอกไตจะมีค่าใช้จ่ายที่สูง เราจึงรวบรวมวิธีป้องกันหรือชะลอความเร็วความเสื่อมของไตให้ดีที่สุด และอยากให้คอยไปตรวจสุขภาพประจำปี เช็คสุขภาพตนเอง เพราะโรคไตมักแฝงมากับอาการหรือโรคอื่นๆ ขอบคุณค่ะ